เข้ามาซื้อผลไม้ค่ะทุกคน น่ากินนะ เอานมอะไร ลี่ นมอะไรไหม ขนมปังชีส นี่ขนมนางเล็ด ก็น่ากินจ้า ปลาร้า ค่อยมาซื้อเนาะ รอกลับก่อน เฮ้ยขนมจีนเพียบเลยทุกคน เอาเก็บไว้ไหมล่ะ ของเพียบเลย เพียบ อุ้ยผักบุ้ง เอ๊ะ กุ้งเท่าไหร่ร้อยนะกุ้ง190ปลาหมึก100
ได้เนาะปลาเพื่อไปปอก
ไม่ที่นี่มันถูกนี่มาละหัวหนึ่ง42ขอลด40ส้มตำไหมล่ะ เฮ้ยมะนาวสิอุ้ยค่อยมาซื้อกะปิกลับ เรียวกระเทียมไหมกระเทียม
ไปวันค่อยวันอื่น
เอา
ไปบ้านป้านี่ พรุ่งนี้ไปบ้านป้าใช่ปะ
ไปเอาแตงไหมไป
ของไปหมายของเราก่อนได้ไหม
ปลา
คือปลา
แม่ผักมันถูกเก็บไว้เดี๋ยว
อุ้ย
เห็นไหมตัวเองก็อยากเอา
โนแค่พูดเฉยๆไม่กินก็ได้
โอ้ my god
คือทั้งตัวพ่อแม่